โอละนอ อาแม่นว่าสาธุสา สาธุสา อากุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม อริยเมตไตย อุรันตโน พุทโธ จงมาปกมาบัง พุทธรัตนะตะยัง ธัมมรัตนะตะยัง สังฆรัตนะตะยัง ตั้งคุณแก้วสามประการ คุณบิดามารดอน คุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาบังในผู้ข้าลำม่วนในวันนี้ โอ้ยละนอ นวลนวลเอิ้น
เอายาวลูกยาว
ละแม่นว่าเด้อนาย คันสาธุเด้อกะสิย่อมือนอนย่อมือนอน ตอนที่ก่อนคอยกะบ่าวอีนางนาดนอนสิย่อขึ้นใส่หัวคุณ พระพุทธสิย่อขึ้นใส่เศียรคุณ พระธรรมสิย่อขึ้นใส่เกล้า คุณพระสังฆาเจ้าให้มาถอยเหลี่ยมบางโพ หน้าตั้งละอ้อว่าเบิดคืน ผู้ที่ยืนเบิ่งกับผู้ซอยเนมนำปอง กับนั่นเด้อกับนั่นเด้อกับเมืองธรณีเจ้า ในหัวพ่อแม่ก็ให้มาซอยปองละปองเข้าสู่ทางพุทธ นาคน้ำใต้แผ่นธรณี พุทธนาคน้ำใต้แผ่นธรณีก็ขอหานำมาปลุกกะซอยโอนำปองบัด นั่นเด้อบัดนี้ดาผู้ผมย้อน ผมย้อนขอให้แตกปืนให้มันดังปืนบนให้คนย่องทั่วแดนผม เขตแค้นให้มาซอยมาสู้ให้มาดูมาแนมมหาลำหรือฟ้อน ก่อนลำกะหาไหลมาประนำแก่ง ก่อนลำกะหาไหลมาประนำแก่ง มาอยู่แข้งโยกขานี่ออกแสงมาความละปานแก้วละมณี ในมื้อนี้หาลำม่วนเกินเขาในมื้อนี้หาลำม่วนเกินเขา แม่นบักใดมาเทียมอย่าหามันลำใด คุณทั้งหลายจงมาปกมาของสกุลออปอง คุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ข้าเพิ่นเจ้าหาลำแยงสาธุเด้อผู้ข้าลำสอดแจ้ง จะสอดเสียงใส เสียงใสว่าแนวบ่มีคายขาดลงเป็นบัน หมอนั่นหนอหมอนั่นหนอหมอผู้สมาลำสัว ลำสัวให้ยืนตายเกเดให้คนเฮตึงเตย ให้คนเฮตึงเตยบักลอยหน่อยเก่งหลาย เก่งหลายบักลอยหน่อยเก่งหลาย ละแม่นว่าคุณนายแต่พ่อก้าวแล้วสิเดินดงสมป่า อุปมาใส่ดังนิทานท้าวกาวสารลัก ปากบาละคือดังคนเทิงไปหาเดินเพื่อมันอยู่ดงพงดาว คนเทิงเท้าละคนเข้าป่ากินลูกสาวแสบเท่านั้นอ่อนสนป่าตอง เสียงลมร้องคือปีแคนสาบ มองดูดาวก็ดังแสงไฟฟ้า สุริยะดาวลมต้องนะเสียงลมกวยกิ่งลมพัดติงงามไม่ละคือไข่กวยซ้อ น้องคิดพ้อถ้าแต่บ่มีเฮือน เดือนดาวใสส่องน้องกวางกัง ฟังเสียงร้องสากุณาบินซื่น นกดำบินเบิ่นเมื่อละมาเข้าเกิงบาสัตว์ สัวสาระเนื้อป่าเสือสิงสัตว์ เสือสาระเนื้อป่าเสือสิง เพิ่นว่าก็กระทิงมึงไม่ได้มาคนเก่า สามเขาน้องกระทุนถึงขีดที่นางนี้โดดเด่นบาตาบ่เดียว นี่เออนี่จังมันแสนสีเขียวให้มึงเหลียวมามองสองป่าทางนี้ นางนี่ให้บ่สมควรบาดกล่าว สมมโนมโน ถ้าละจำได้ทางนี้ อนิจจาเพิ่นว่าโน อย่ายีกุนคือรักนางนี้ทำให้ห่วงอาวรณ์ โพจนนาสิสมจันทร์ต่อกู สิสมจันทร์ต่อกู สิดูแล้วกลิ่นหอม กลิ่นหอม สิดูแล้วกลิ่นหอม
จบ
จบแล้ว
โอ้ย